ผมก็มายืนอยู่ข้างๆ Teaching Pro นั่นนะครับ โปรอาร์มสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับคุณคริสครับ
ใช่ครับธนัทเทียนใสนั่นเองเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะ
ครับผม สมมุติตรงเนี้ย
ครับ
เป็น สิบสองนาฬิกาตรงนี้เป็นหกนาฬิกา
ครับ
ผมอยากให้ชี้มาที่บ่ายสอง
โอเค
แล้วให้อยู่ในร่องนิ้วมากขึ้น ยืนแล้วเอาศอกเข้ามาข้างตัวครับ
ครับโอเค
แล้วก็พับตัวคือเอาก้นดันข้างหลัง
แต่ยังไม่ต้องแต่ยังไม่ต้องย่อเข่านะฮะ
ปล่อยไม้ลงมายังไม่ย่อเข่าครับ
ยังไม่ต้องย่อเข่านะครับ
ปล่อยลงมา
แล้วพอ grip pressure ดีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจุดแรกนะฮะที่จะทำให้เกิดความแตกต่างระหว่าง ordinary แปลว่าธรรมดา
ครับ
กับ extraordinary แปลว่าพิเศษ สวัสดีครับผมอาจารย์คริสครับ Mission to the Pros by อาจารย์คริส Mission to the Pro ของเราวันนี้เนี่ยนะครับ ผมก็มายืนอยู่ข้างๆ Teaching Pro นั่นนะครับ ที่ได้ไปออกรอบด้วยกันเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับ ในประมาณสัก สองสาม วันที่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็เลยไปจีบมานะครับว่ามาช่วยสอนกันหน่อยนะครับ โปรอาร์มสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับคุณคริสครับ
ใช่ครับธนัทเทียนใสนั่นเองเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะโปรอาร์มครับ
ครับผม
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นกอล์ฟ simulator
อ่า
ที่อยู่ในสนาม
ต้องเป็น simulator นะฮะไม่ใช่ stimulator นะถ้า stimulator จะกระตุ้นอารมณ์อะไรบางอย่างนะครับอ่าใช่ครับ
simulator นะครับเนี่ย ไม่ใช่ครับผม simulate ไม่ใช่ครับ
simulator ก็คือเล่นเสมือนจริง
ใช่ครับ ที่บางกอกกอล์ฟคลับปทุมธานีนี่เอง
อ่านะครับ
นะก็ไม่ไกลและอันนี้อยู่ชั้น
ครับ
สาม
ชั้นสาม
ซึ่งจะเป็นใน part ของโรงเรียน Golfing Ground Performance Center
ครับ
นะครับ สาขาบางกอกกอล์ฟคลับ
อ่าเอาแสดงว่าเนี่ยนะครับผม how many branches are there? Branch ก็กิ่งก้านต้นไม้แต่กิ่งก้านสาขา มีสาม
มีสาม ครับผม ก็จะมีที่หลักๆเลยนะครับที่ธนิยะพลาซ่า
อ่าครับ ครับ อ่าชั้นไหนครับท่านนี้ชั้นสองนะครับ
ชั้นสองครับผม อ่าและที่นี่เป็นสาขาที่สองนะครับ
อ่า
ก็จะมีนักกอล์ฟที่นี่บางทีตีกอล์ฟเสร็จวันนี้วงหลุด
อืม อ่า
ขึ้นมาหาโปรซะหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็จะมีนะครับและสาขาใหม่น้องใหม่ล่าสุดก็จะเป็นที่สุขุมวิทซึ่งตรงนั้นนะก็จะมีคนญี่ปุ่นคนต่างชาติมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ครับครับ อ่านะครับวันนี้ครับโปรอาร์มครับปัญหาที่เราจะมาคุยกันแล้วนะครับ
ครับผม
คือวงผมตอนนี้ผมว่ามันมันกลายเป็นวงที่สวขึ้นนะฮะแล้วมันรู้สึกมันแขนเขินมันงอเงอโปรอาร์มก็ได้ดูแล้วนะครับวันนี้เราจะต้องทำยังไงครับ
ครับ ครับ อ่า ส่วนใหญ่ผมจะถ้าสังเกตค่าด้านหลังนะฮะจะมี
ครับ
club path ที่ผมดูเป็นหลักๆเลยเพราะว่า
โอเค
club path เนี่ยเป็นตัว generate ก็คือทำให้ path ในการตีเนี่ยเข้ามา in to out หรือ out to in ไม่ทำให้ลูกเหมือนเราเตะเตะบอล
ครับ อ่า
ถ้าเตะบอล side โป้ง
ครับ
จะได้ลูก draw
อ่า
พอลูก draw มันจะไกลครับ
ครับ
ที่เขาตีกันไกลๆส่วนใหญ่จะเป็นลูก draw
อ่า
นะครับเพราะลูกจะ spin หน้า
ใช่นะครับ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราตีลูกตัดก็คือ side ก้อยนั่นเอง
ไซก้อย outside in
นะฮะอ่าเอา side in มันก็จะเป็นลูก cut
อ่า
ซึ่งลูกจะเฉือนเฉือนโค้งๆแบบนี้ซึ่ง
นะครับ
พอตกลงทีถอยหลังด้วย
อ่ะทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า club path ก็คือทางเดินนะ path แปลว่าทางเดินนะแต่ทางเดินของ club ก็คือไม้กอล์ฟของผม เป็นอย่างไรเนี่ยนะครับแล้ววงผมเป็นอย่างไร
ครับ
คือพูดตรงๆเลยว่าตอนนี้ผมรู้สึกไม่มั่นใจโดยเฉพาะในวงเหล็กของผม
ครับ
driver ยังโอเคนะฮะ
ครับ
นะครับวันนั้นเราตีกันผมก็รู้สึกว่า driver ผมไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายอะไรเท่าไหร่แต่ตอนนี้เหล็กผมไม่แม่นเท่าไหร่
โอเคเลยใช่ ครับ
คือจะไปตีสู้กับพวกนักกอล์ฟเก่งๆอ่ะ approach มันต้องแบบมันต้องมันต้องแบบ greens in regulation อ่ะใช่ไหมฮะต้องขึ้นกรีนในกำหนดที่เขากำหนดมานั่นนะครับไม่งั้นถ้าไปไปไปต้องไปนั่งชิปกันทุก
อา ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
ๆ ครั้งเนี่ยนะครับ มันก็จะเหนื่อยใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าตั้งแต่
ใช่
grip เนี่ยนะฮะตั้งแต่ stance ตั้งแต่โอ้ยนะครับ alignment ก็คือการเล็งเนี่ยนะครับของร่างกายของเราเนี่ยนะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างครับโอเคครับโปรอาร์มครับ ตอนนี้เราก็ถือเหล็กเก้านะฮะอยู่ในมือเนี่ยนะครับ
ครับผม
เรื่องแรกเลยนะครับ คือทุกวันนี้ผมยังรู้สึกว่า grip ผมเนี่ยไม่ไม่มั่นคง
ครับ
ไม่ stable เนี่ยนะครับจะทำให้
ครับ
confidence คือความมั่นใจของเราเนี่ยไม่ไม่เกิดเต็มร้อยเวลาเราจับไม้แล้วรู้สึกบางทีไม้มัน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 อาจจะทำให้ถ้าเราจับไม่ดีเนี่ยมันทำให้ไม้มัน
ใช่ มันไม่ firm
เขาเรียกว่า over swing ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีเพราะมันมีช่องว่าง
อ่าแล้วมันก็จะกลายเป็นหักเนี่ยมันไม่
มันทำให้
firm ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สิ่งแรกคือรู้ตัวนะครับว่า forearm ของผมเนี่ยยังไม่ค่อยแข็งแรงยังไม่ใหญ่เท่ากับนักกอล์ฟหลายๆคนเวลาผม grip ผมก็จะ grip ประมาณอย่างเงี้ยฮะปึ๊บแต่ผมก็เคยอ่านมานะครับว่าที่จริงแล้ว grip มันควรจะต้องอย่างนี้ แต่รู้สึกตรงนี้มันแยกกัน
จริงๆจริงๆในเรื่องของเครื่องอ่านต้องจับไม้ให้ผมดูนิดนึงฮะ
ครับ โอเคผมก็จะจับประมาณนี้ฮะเนี่ยนะฮะ
คือส่วนหนึ่งจริงๆ ถ้าถ้าสมมุติว่าเราเป็นว่าเจอนักกอล์ฟที่แบบมาถึงมาให้ผมดูเลยเนี่ยคือผมใช้รู้สึกว่านิ้วโป้งเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับ
สมมุติตรงเนี้ย
ครับ
เป็น สิบสองนาฬิกาตรงนี้เป็นหกนาฬิกา
ครับ
ผมอยากให้ชี้มาที่บ่ายสอง
โอเค
แล้วให้อยู่ในร่องนิ้วมากขึ้น
ก็คือต้องอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับแล้วเนี้ยคือพออยู่ในร่องนิ้วปุ๊บเนี่ยเรามีความ
อืม
พับเข้ามาอย่างนี้
โอเค
อ่านั่นแหละครับ
เราจะเห็น สอง ข้อก็คือ two two knuckles นะครับ
ใช่อย่าง น้อย
ก็คือ สองข้อนิ้วอย่างเต็มที่
ใช่ครับ ใช่ครับ ตรงนี้เลย
แสดงว่าเมื่อกี้มันอาจจะ weak นิดนึง
วิกไปนิดนึง
แม่พอมานั่งดูคลิปเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้เนี่ยนะครับ ว่าพอโปรอาร์มทักว่ามือซ้ายเนี่ยนะครับ ต้องบิดไปอยู่ที่ สองโมงหรือ สองนาฬิกาของ grip เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นอีกหนึ่ง สองก็คืออะไรครับ สอง ข้อนิ้วก็คือ two knuckles นั่นเองครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราบิดมือไปทางนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ จะเห็นอีกหนึ่งอย่างก็คือ เส้นที่อยู่ระหว่างนิ้วชี้ซ้ายกับนิ้วโป้งซ้าย มันก็จะลากเส้นตรงไปที่ไหล่ขวานั่นเองครับ ใช่ไหม
ถ้าถามผมคือว่าวิวไปนิดนึง
แล้วแล้ว weak นิดนึงแล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็คือมันมันอาจจะยังอยู่ใน palm ก็คืออาจจะอยู่ในฝ่ามือ
ถูกต้องครับ มันต้องอยู่ในช่วงตรงเนี้ยฮะ
มันต้องอยู่ตรงมันต้องอยู่ใน
ตรงข้อนิ้วตรงนี้
มันต้องมาอยู่ตรงตรงเขาเรียกว่าเหมือนชายแดนระหว่างฝ่ามือกับนิ้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือประมาณนี้เนาะ
ใช่ คือวิธีการที่เช็คอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
ในเรื่องของการจับ grip เนี่ยครับเขาจะมีอย่างหนึ่งที่ถ้าสังเกตระดับโลกเขาจะชอบจับเขาจะจะมีการสอนคือเขาจะให้รู้สึกอย่างนี้ฮะ
ครับ ครับ
เขาให้เขาจะให้เอานิ้วชี้ขึ้นมาเนี่ยวางตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วให้รู้สึกว่าคุณไม่ต้องใช้นิ้วคุณก็สามารถอยู่ได้เนี่ยเนี่ย
ครับ แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องมีมีนิ้วมา support ใช่ไหมฮะ
อ่านิ้ว support แค่นี้ฮะ
แสดงว่า
ใช่
อ่ารู้สึกแล้วว่ามันเข้าไปอยู่ในอุ้งตรงนี้มากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าโอเค เราเอ่อก็คือเราเช็คนะฮะ อ่าโอเค
อ่าใช่ครับบางคนเขาวางอย่างนี้ฮะข้างๆนะฮะแล้วก็แค่จับเข้ามาแค่นี้
ใช่ฮะ
เนี่ย
โดยที่ไม่ต้องกำ
ใช่ไม่ต้องกำฮะแค่
ไม่ต้องกำก็คือให้ให้มือกับนิ้วนะฮะ support แค่นั้นเอง
เนี่ยปล่อยมาเลย เนี่ยผมผมเหลือนิ้วเดียวด้วยซ้ำ
อ่าได้อ่าได้
อ่า นี่ไง
นี่ฮะ I love you ได้เลยนะฮะ
<laughs> โอ้แข็งแรงจัดเลย
นี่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  I love you นะฮะ
ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้มือขวาต่อแล้วครับ
มือขวาจริงๆมือขวาง่ายๆครับหลังจากที่เราให้รู้สึกว่าอยู่ใน palm แล้วเนี่ย
ครับ
ผมจะชอบให้เอางี้ฮะ
ครับ
ให้เอา ข้อนิ้วตรงด้านนี้สองนิ้วลูดลงมาตรงๆเลยครับ
ครับ ครับผมเนี่ยนะฮะอ่าโอเค
แล้วก็จับเอาให้มาอยู่นิ้วโป้งอยู่ในอุ้งมือ
อ่าตอนนี้คือรูดนะฮะ อย่างนี้เหรอฮะ
ลูดลงมา
อันนี้มือตรงๆ หรือมือมือเฉียงดี
ตรงๆเลยครับ
ก็คือ straight ลงเลยนะ
ลูดลงมาชนปึ้งสังเกตไหมนิ้วก้อยมันจะมาอยู่
ตึ้ง ครับ
overlap พอดี
ครับ แต่ผมเป็นคนที่ชอบใช้ interlock
interlock คุณก็เอาใส่นิ้วโป้งเข้าไปอ่าท่านเองแล้วคุณก็มือนี้ก็แค่คว่ำมานิดนึง
interlock ปึ๊บ อ่า อ่า
มันก็จะอยู่ประมาณนี้เนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า
โอเค ถ้าใครที่ไม่ได้ตีกอล์ฟอ่าหรือไม่ไม่ได้ตีกอล์ฟบ่อย หรือไม่ได้รู้ มันก็จะมี grip สามแบบนะฮะ มีเบสบอลก็จับอย่างนี้
ต่อเลยใช่
นะฮะ overlap ก็คือเหมือนกับเอานิ้วก้อยก็คือ pinky หรือ little finger ของมือขวานะครับ มาทับ index finger ซ้ายก็คือมือนิ้วชี้ซ้ายนะครับ หรือจะเป็น interlock ก็คือเอา left index finger มา interlock กับ right pinky หรือ right little finger ของเรานั่นเองนะฮะ ใช่ครับ โอเค
อีกหนึ่งภาพที่เห็นตอนนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าพอมีการแก้ปรับเนี่ยนะครับ เรื่องราวของมือขวาปุ๊บก็จะเห็นได้นะครับว่าเส้นระหว่างนิ้วชี้ขวากับนิ้วโป้งขวาเนี่ยนะครับ ก็ชี้นะฮะสวยงามนะฮะลากเป็นเส้นตรงมาที่ไหล่ขวา ดังนั้นถ้าของฝั่งมือซ้ายลากไปที่ไหล่ขวา และถ้าของฝั่งมือขวาก็ลากไปที่ไหล่ขวาอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ แสดงว่า grip ของเราก็ถูกแล้วนั่นเองครับ
ส่วนตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือได้ละ interlock แล้วนะครับโปรอาร์ม
ครับ
รู้สึกแน่นขึ้นเยอะ และรู้สึกแตกต่างทันทีครับ feeling แตกต่าง แต่เมื่อกี้โปรอาร์มพูดว่า grip pressure ผิดถูกบอกมานะครับเขาบอกว่าเหมือนเราจับนกอยู่ตัวหนึ่งในมือ
อ่าใช่
หรือจับไข่แต่ไม่ใช่จับไข่ของเรานะฮะ จับไข่อยู่หนึ่งฟองนะไม่ใช่จับไข่หนึ่งลูกนะครับ แล้วห้ามให้ไข่แตก ห้ามให้นกมันตาย
ครับ
ยังไงดีฮะ
จริงๆมันเป็นเรื่องของการจับ grip ให้ยิ่งเบา
อืม
จะทำให้ยิ่งมีการ
อืม
swing release มือได้ง่ายขึ้นอ่าที่บอกว่าบางคนบอกว่าจริงๆอ้าวต้องจับให้
อืม
firm สิเวลาตีจะได้แน่นแต่จริงๆถึงเวลาจริงๆกอล์ฟมันไม่ใช่คือความไม่ใช่ความแน่นของมือครับมันอยู่ที่
อืม อืม อืม
speed
อืม
เหมือนเราสะบัดมือฮะถ้าคุณจับมือ
ใช่
คุณจะเห็นไหมคุณจะสะบัดมืออ่ะให้แรงอ่ะ
ครับ ครับ
คุณจะจำกำแน่นๆคุณก็ทำไม่ได้
ครับ อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ตอนที่ก่อนมาคุยกับโปรอาร์มเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ลองไปคุยกับคนนู้นคนนี้มาบ้างแล้ว แล้วก็หลายคนก็ทักว่าผมอะจับ grip ไม่ค่อยไม่ค่อยดี พอมันไม่ค่อย stable หรือมันไม่ firm เนี่ย มันก็ทำให้เราต้องบีบแน่นขึ้น พอเราบีบแน่นขึ้นทุกอย่างก็จะ
ใช่
tense tense ไม่ได้เป็นไวยากรณ์นะครับ tense แปลว่าจะเกร็งหรือจะตึงเนี่ยนะฮะ แล้วพอร่างกายมันตึงปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะไม่ smooth แล้วก็เร่ง speed ไม่ดี
ไม่เป็นธรรมชาติ
ใช่ไหมฮะ ดังนั้นพอเรา have the correct grip ก็คือ grip วิธีที่ถูกต้องแล้ว นี่ผมรู้สึกมันแปลกนิดนึงนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่า เอ้ย เออเอออันนี้ อันนี้รู้สึกมัน firm ขึ้น แล้วพอ grip pressure ดีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจุดแรกนะฮะ ที่จะทำให้เกิดความแตกต่างระหว่าง ordinary แปลว่าธรรมดา
ครับ
กับ extraordinary แปลว่าพิเศษ เราไปดูกันต่อนะครับ ตอนนี้เราได้ grip แล้ว แล้วก็ได้ grip pressure ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับ ต่อไปครับโปรอาร์มครับ ก็คือท่า address ละ
ครับ
หลายคนชอบบอกว่า ผมตัวสูงตั้งประมาณ ร้อยแปดสิบห้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ผมชอบค่อมลงไป
อืม
อืม
ไหนคุณคริสลองยืนยืนยืนเอาไม้พาดมาตรงๆครับ
อ่า ครับผม
ตรงๆอย่างนี้
ครับ
ผมอยากให้วิธีการในการที่จะเริ่มสตาร์ทในการที่จะพับตัวเรียกว่าพับตัวนะฮะพับตัวคือพับตรงช่วงเอวเนี่ย
ครับผม ครับ
วิธีการคือให้รู้สึกนี้ครับ ยืนแล้วเอาศอกเข้ามาข้างตัวครับ
ครับ โอเค
แล้วก็พับตัวคือเอาก้นดันข้างหลัง
แต่ยังไม่ต้องแต่ยังไม่ต้องย่อเข่านะฮะ
ปล่อยไม้ลงมายังไม่ย่อเข่าครับ
ยังไม่ต้องย่อเข่านะครับ
ปล่อยลงมา อ่าอย่างนี้แสดงว่าเนี่ย เนี่ยถือว่าอันนี้เป็นนิดนึง เหลือที่ไหมความความคุณคริสสูงด้วยงั้นต้องเดินเข้าไปอีกนิดนึงฮะ
ครับ ครับ
อ่า โอเค
อืม ครับ
อันนี้ในเรื่องของการยืนที่เมื่อกี้คุณคริสบอกว่าจะมีปัญหาในเรื่อง alignment ด้วย
ใช่ครับ
ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ในเรื่องของตรงนี้นะฮะสมมติเป็นอันนี้เขาเรียก
ครับ
foot line นะครับ
ครับผม อืม
แนวของไหล่เทียบกับขา ถ้าสังเกตท่านผู้ชมมองเห็นด้านนี้ อ่าเดี๋ยวดูนะฮะ
ครับ
สังเกตว่าคุณคริสยืนเท้าขวาจะ
อืม
ต่ำกว่าแนวไหล่นะฮะสังเกตเนี่ยผมดูชัดๆเลยเพราะว่าแนวไหล่อ่ะคุณคริสลองเดินออกไป
อืม อือฮึ
คุณคริสลองดูสิ
ครับ
ดูเส้นสองเส้นนี้
ก็คือมันก็คนละเรื่องแล้ว
คนละทางเลยในการเริ่มต้นนะครับ
ครับ
ควรจะให้ foot line ก็ที่ตรงยืนตรงเท้าตรงนี้นะครับกับแนวไหล่เนี่ย
ครับผม
แล้วก็สะโพกเนี่ย square to the target หมดเลย
อ่า นะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นเส้นตรงเนี่ยเหมือนกันหมด
ครับ
เสร็จแล้วถ้าเราปรับตั้งแต่ต้นเนี่ย
ยิ่งยิ่งถ้าเป็นพวกเหล็กสั้นเนี่ย
จะมีปัญหา
ยิ่งถ้าเหล็กสั้นเนี่ยไม่ต้องไปตั้ง draw ตั้ง fade อะไรเยอะ เอาให้มันตรงกันไปหมดก่อน
ใช่ ใช่ครับ โอเคลองยืนดู
ตอนนี้เราจะตรงแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเช็คไหล่อีกทีหนึ่ง
โอเค ตอนนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับ grip เข้าลงไปนะครับ ก็คือที่ใบสองแล้วก็ลูดขึ้นมาปั๊บ
พับเข้าไปเลยครับ อ่า ดีมากครับ นั่นแหละครับ
นะครับ ครับ
เมื่อกี้เหมือนไหล่นิดนึง อ่า ใกล้เคียง อันนี้ใกล้เคียงขึ้น ดีขึ้นครับ ดีขึ้น
ครับ
ถือว่าโอเคเลย อ่า
โอเค
คุณคริสลองตีดูเลยครับ
ครับ ได้ครับ โอเค
อีกอย่างหนึงคือแนวหลังนะครับ สังเกตของคุณคริสเนี่ยค่อนข้างโอเค
ครับ
นะครับ จะไม่ใช่หลังโก่งหรือหลังมีไม่ตรงนะฮะ อันนี้ค่อนข้างตรงถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
ครับ โอเค ครับผมนะฮะ
ผมอยากให้เริ่มนะครับ โดยการที่
ครับ
take away คือสะโพกอย่างนิ่งครับ
ครับ
อ่า
อ่า
แล้วหมุนไหล่ลากไหล่ไปเลย พอมือขวาเนี่ย เลยเท้าเนี่ย
ครับ
เริ่มหักข้อมือและหมุนสะโพก
อืม
อ่า อย่างนี้เนี่ยครับไหล่จะลอดใต้คางดีด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อ่า ในช่วงแรกผมจะอยากให้เริ่มในการตีเป็น L to L ก็คือ
โอเค L L ก็คือแค่นี้
ให้รู้สึกไม้ชี้ขึ้นด้านบนก่อน
ให้เก้าสิบ องศาแค่นั้นก่อนแล้วก็เก้าสิบ
เก้าสิบองศาและจบที่เก้าสิบ องศา
จบจบจบแค่นั้น
L to L ใช่ครับผม ลองตีแบบนี้ดูก่อนครับเบาๆ
โอเคครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนุ่มมาก
อืม โอเคโอเคเลย
อืม
แม่คุณผู้ชมครับมาเรียนกับโปรอาร์มกันแป๊บเดียวเนี่ยนะครับ ก็หมดเวลากันเสียก่อน แต่ผมก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านรวมถึงตัวผมก็ได้ข้อคิดดี ๆ เรื่องราวของ basic หรือ Foundation หรือ Fundamentals ของกอล์ฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นครึ่งหลังของการเรียนกอล์ฟกับโปรอาร์มนั่นเองครับ มาดูกันต่อนะครับว่าผมจะพัฒนาฝีมือและวงให้ดีขึ้นไหมและจะตีดีขึ้นหรือเปล่านั่นเองครับ Mission to the Pros by ajarnchris Presented by Transview Golf and Leonian. ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องใหม่ของผม Mission to the Pros รายการ Variety Golf ที่ทั้งคนตีกอล์ฟและไม่ได้ตีกอล์ฟสามารถดูได้ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook น้องใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะ พี่น้องท่านไหนเข้ามารับชมมีสิทธิ์รับรางวัลประจำสัปดาห์ รวมถึงรางวัลใหญ่ประจำเดือนด้วยนะครับ ฝากผลงานใหม่ของผมไปอยู่ในใจพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผม